คุณอารยามีนีไปสอบแสวงหาจนพบและนำมาเสนอท่านผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้พามาที่แถวมัสยิดบ้านครัวนะคะซึ่งมีพี่น้องมุสลิมเชื้อสายเขมรอยู่ที่เป็นชุมชนใหญ่พอสมควรนะคะก็เลยต้องมาที่มัสยิดแล้วก็มาดูพี่น้องเราว่ามีท่านใดที่พอจะทำอาหารให้เราได้ชมกันวันนี้เรามาดูนะคะจะมีพี่ที่เขามีเชื้อสายเขมรอยู่นะคะแล้วก็ยังทำอาหารเขมรชนิดหนึ่งให้เราทานซึ่งรสชาติอร่อยและก็เป็นที่รู้จักกันเราค่อนข้างหายากพอสมควรแต่มาเจอตรงมัสยิดพอดีก็ถือว่าโชคดีเนี่ยค่ะที่มาริยะนะคะและเลิศผลค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ตรงนี้ที่จะทำให้ดูนะคะแล้วก็หาทานยากอย่างที่บอกว่าเดินไปจนทั่วชุมชนแล้วก็แทบจะหาไม่ได้แล้วก็ทางเจ้าของชุมชนเขายังบอกว่ามีแค่เดือนละ2 วันเองเราก็เลยต้องรบกวนพี่เขาทำให้ดูมันเป็นรายการอะไรคะ
แกงส้มเขมร
ค่ะท่านผู้ชมแกงส้มเนี่ยคนไทยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็หน้าตาก็เหมือนกันทุกภาคกันนะคะรสชาติจะแตกต่างกันไปอย่างทางภาคใต้คือแกงส้มภาคใต้ก็จะมีขมิ้นแต่แกงส้มเขมรเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่พี่มริยะจะบอกเรานะคะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
ก็มีพริกแห้ง มีผิวมะกรูด
ค่ะ
มี กระเทียมกะปิ ข่า หัวหอมตะไคร้และเกลือ
ลูกผักชี
น้ำปลา
นี่คือส่วนผสมของพริกแกงนะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือแตกต่างแล้วเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องแกงของแกงส้มทั่วไปอย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่
ก็มีแค่ใช่ไม่มีลูกผักชีไม่มีกระเทียม
มีผักชี ไม่มีกระเทียมแล้วก็ไม่มีมะกรูด
ใช่ตะไคร้ก็ไม่มี
นะคะ ค่ะแล้วเครื่องที่จะปรุงอะค่ะก็จะมีส่วนผสม
มะเขือเปรี้ยวแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วแต่เราจะใส่ค่ะ มะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปราะนะคะ
ใบมะกรูดใบโหระพา
ค่ะแล้วก็เครื่องปรุงของ
ส้มมะขาม
นะคะมะขามเปียกค่ะท่านผู้ชมมะขามเปียกนี่ก็คือเหมือนแกงส้มทั่วไปน้ำตาลปี๊บเหมือนแกงส้มทั่วไปแต่พิเศษก็คือเนื้อ
ค่ะ เนื้อ
ซึ่งไม่มีใครหรอกค่ะนอกจากมุสลิมเชื้อสายเขมรเท่านั้นที่จะทำแกงส้มเนื้อนะคะแล้วก็เท่าที่ทราบจาก คนที่รุ่นเก่าๆที่มีความรู้เขาบอกว่าถ้าต้องใช้เนื้ออะไรคะเนื้อที่
เนื้อติดมันเนื้อแบบเนื้อเศษ
จะอร่อยมากเนื้อเศษๆนะคะแต่วันนี้ก็เป็นส่วนผสมของเนื้อส่วนไหนคะ
เนื้อใช่ นี่ก็เนื้อแบบติดมันนิดหน่อย
ค่ะความพิเศษของแกะของเครื่องปรุงนะคือมีมะเขือเปรี้ยวเพราะว่าแกงส้มทั่วไปไม่มีมะเขือเปรี้ยวแล้วก็จะมีถั่วฝักยาว
มะเขือเปราะโหยาว
มะเขือเปราะแล้วก็โหระพาใบกับ ใบมะกรูดมันจะกึ่งๆจะเหมือนกับแกงเผ็ด แต่รสชาติจะเป็นยังไงต้องให้พี่เขาไปทำให้ดูก่อนนะคะ
ใช่ แค่
เราทำดูไหมคะเพราะว่าตอนนี้ปรุงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นพริกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มัน แกง
วิธีการทำขั้นตอนการทำอะค่ะ
นะ รวนเนื้อหน่อยค่ะ
อันนี้เขาเรียกรวนใช่ไหมคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าต้นตำรับแท้ๆต้องเนื้อติดมันนะคะท่านผู้ชม
น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ
นี่ก็มันลอยแล้วนะคะแต่ยังไม่เป็นที่ถูกใจต้นตำรับดั้งเดิมก็ต้องลอยเต็มนี่แล้วก็เหลืองสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมกินมัน
อ๋อความนิยมเปลี่ยนไปเพราะว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปต้องดูแลสุขภาพด้วย แต่อย่างไรก็รสชาติเปลี่ยนหรือเปล่าคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ ใส่มะเขือเปรี้ยวค่ะ
มะเขือเทศนี่ก็จะออกทำให้เปรี้ยว
จะ
รสเปรี้ยว ตามด้วย
ส้มมะขามหน่อย
มะขามเปียกแล้วก็ตามด้วย ใช้น้ำตาลทรายได้ไหมคะ
ใส่น้ำตาล ได้ค่ะมะเขือเปราะค่ะ
ถ้าไปก็
ใส่ถั่วฝักยาวเลยนะคะ
ยาว ตามด้วย
ใบมะกรูด น้ำปลาหน่อยค่ะ ก่อนยกลงใส่โหระพาค่ะ
เนี่ยค่ะแกงส้มเขมรนะคะ จะออกเปรี้ยวออกรสกลมกล่อมอะค่ะ
พี่น้องชาวไทยมุสลิมเชื้อสายเขมรยังคงคาดหวังที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านครัวอย่างสงบสุขไม่ถูกรบกวนด้วยโครงการที่จะเบียดเบียนชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาโดยอาศัยการพัฒนาเป็นข้ออ้างอย่างไม่คำนึงถึงประวัติศาสตร์การเสียสละเพื่อชาติอย่างยาวนานของบรรพบุรุษจนเหมือนการลืมอดีตค่ะ เชิญติดตามรายการแสงเดือนเสี้ยวที่จะนำเสนอความเป็นมาและวิถีชีวิตของชาวไทยมุสลิมเชื้อสายอื่นได้ใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ